สวัสดีทุกคน Jumbo Guitar Fire อ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับทำไมต้องมี cab sim ไว้ด้วย อ่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน channel นะครับ channel นี้ไม่ใช้ cab sim นะครับ คุณฟังเสียงดูแล้วกัน เห็นไหมครับ <laughs> นี่แหละครับเหตุผลว่าทำไมต้องมี cab sim นะครับอ่ะผมให้ดูนะครับสอง channel นี้นะกันนะครับนะไอ้นะครับอันที่สามอันที่สองนะครับอันที่สามนะครับคือไม่ผ่าน cab sim นะครับนะครับอ่ะเดี๋ยวผมปิดอันที่สามแล้วเปิดอันที่สองมี cab sim ด้วยนะครับ เห็นไหมเสียงแตกต่างกันเลยเสียงเดียวกันนะฮะอันนี้คือเสียงเบอร์สามเดียวกันนี่เห็นไหมครับ อ่าเสียงเบอร์สามนะครับก็คือเบอร์นี้เดียวกันเลย นะครับนี่แหละครับว่าทำไมจึงต้องมี cab sim ติดไว้ชีวิตคุณจะดีกว่า อ่าลูกฟังเสียง clean เห็นไหมมันเนียนกับกันนะคุณ การมี cab sim หมายถึงว่าอะไรหมายถึงเหมือนคนยกตู้กีตาร์ไปนั่นเองนะครับแต่ว่าคุณไม่ต้องยกไปแค่มีก้อนน้อยๆแค่นี้เองนะครับ เอาติดไปด้วยยังไงก็อุ่นใจกว่าครับคืออ่ามีน้องๆถามว่า ไม่ใส่ได้ไหมถามว่าได้ไหมก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะอุ่นใจไหมล่ะถูกป่ะเออเหมือนคุณเล่นกีตาร์ผ่านหน้าตู้กับไม่ผ่านหน้าตู้อ่ะคุณว่าคุณชอบอันไหนล่ะถูกป่ะเออแน่นอนครับก็ต้องชอบผ่านหน้าตู้อยู่แล้วแน่นอนครับการผ่านหน้าตู้ก็คือผ่านเจ้าตัว ดี ไอ นะครับ cab sim ตัวนี้นี่เองซึ่งเสียบ เอ็กซ์ แอล อาร์ เนี่ยนะครับนะ ออกไปยังมิกเซอร์ได้เลยแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับเสียง clean มันจะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะครับเวลาคุณต่อเข้าตรงมิกเซอร์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเสียงแตกอ่ะมันจะมีปัญหาทันทีนะครับอ่านี่เสียงแตกที่ผ่าน cab sim เห็นไหมมันหนาได้ใจ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูเลยนะครับไม่มีการเล่นมายากลไม่มีการเล่นอะไรทั้งสิ้นอ่ะเลื่อน channel ที่สองลงแล้วเลื่อน channel ที่สามขึ้นไป อ่ะเดี๋ยวดูนะฮะ เสียงเดียวกันนะครับแต่ผ่าน cab sim กับไม่ผ่าน cab sim นี่เลยเห็นไหม เสียงมันแตกเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเสียงคนละเรื่องกันเลยนะครับ เออนะครับหลายหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะพี่อ่าเสียบตรง phone นะครับใช้แจ็ค สามจุดห้า มิลเสียบตรง phone ก็ได้ ถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะครับก็ได้แต่ มันมีข้อแต่นะครับมันมันต้องมีข้อดีนะครับมันมีแต่ว่าถ้าเกิดว่า คุณนะครับเสียบ cab sim คุณจะสามารถดันเลเวลคุณได้อีกสมมุติว่าคุณเปิดไว้แค่นี้ใช่ไหม พอเราเล่นไปเล่นมามือ mix เบาของคุณลงคุณก็เร่งไปอีกได้นี่แบบนี้เห็นไหม อ่ะนะครับไม่พอเท่านั้น สมมุติว่า sound กีตาร์โดยรวมของคุณทั้งหมด มันแหลมเกินไปคุณก็เบาแหลมลงนี่เห็นไหมเนี่ย คือมันง่ายคุณไม่ต้องไปปรับทีละ channel ทีละ channel อุ้ยเสียง clean แหลมเสียงเสียงนี้ก็แหลมเสียงนี้ก็แหลมคือคุณปรับเนี่ยคือมันจบเลยสมมติดันกลางขึ้นมาอยากให้โซโล่พุ่งๆหน่อยอ่ะเบสนะครับมันมากเกินไปเนี่ยคุณลดลงเนี่ยมันเป็น volume รวมมันเขาเรียกว่า อี คิว รวมทั้งหมดเลยเห็นไหม อ่านี่แหละคือข้อดีคือมันปรับย่าน อี คิว ได้นะครับนี่แหละครับที่คือผมบอกว่า มือกีตาร์นะครับถ้าปรับ อี คิว เก่งๆปรับ อี คิว เป็นยังไงก็รอดทุกเวทีครับนี่แหละครับมันอยู่ที่ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับนะจึงแบบชี้จุดเลยวันนี้ชี้จุดให้ฟังอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด cab sim ดีกว่าเนาะเออ cab sim น่าจะ เห็นไหม cab sim น่าจะ work กว่าเห็นไหมอ่ะเปิด cab ดิ อ่ะเปิดแหลมขึ้นมาหน่อย เนี่ยเห็นไหมคุณสามารถเนี่ยเอาเอาเบสขึ้นนะโทษนะ เห็นปะเนี่ยคุณสามารถทำได้เลยอ่ะ อันนี้คือจริงๆแล้วเสียง rhythm นะเสียงโซโล่อยู่นี่นะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตตัด delay ออกจะได้ฟัง เห็นไหมโอ้โหโคตรหนา เห็นปะคือมันออกเป็นเม็ดๆเลยมันหนามาก อ่าขอเร่งเบส เห็นไหมนี่ครับมันคือมันหนามาเป็นแบบมาเป็นมวลๆก้อนๆเลย นี่ขนาดยังไม่ได้ใส่ delay นะอ่ะเดี๋ยวผมให้คุณฟังอีกทีเอาแบบไม่ผ่าน cab sim นะครับอ่ะเปิดแบบ แบบอันนี้เพียวๆเป็นไง นี่คือเสียงเดียวกันนะแต่คนละ channel อันนี้ไม่ผ่าน cab sim นี่แหละครับมันทำให้โซโล่คุณไม่นวลไม่พุ่งนั่นเองครับมีติดไว้ดีกว่าแล้วช่วงนี้บอกได้เลยว่าของกำลังจะเข้าอีกของล็อตแรกสีดำหมดไปแล้วนะครับของล็อตใหม่ เจ็ดถึงสิบสี่ วันโอนมัดจำก่อนได้แปดร้อยบาทนะครับโอนมัดจำนะครับครึ่งหนึ่งนะครับก็คือราคาเต็ม หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับโอนมัดจำนะครับมาทางไลน์ได้เลยนะครับ ไลน์นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ห้า ห้า หก แปด แปด นะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับแอดไลน์ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ห้า ห้า หก แปด แปด นะครับแล้วก็แคปหน้าจอมาเลยนะครับแคปหน้าจอนี้มาเลยก็ได้บอกว่าอ่าผมสนใจจะสั่งจองตัวนี้นะครับอ่าต้องบอกก่อนนะครับหลายๆคนเนี่ยสั่งจองกันเข้ามาแล้วเรียบร้อยเลยนะครับนะอย่างพี่อย่างพี่พี่ชายท่านนี้นะครับ อ่านี่เห็นไหมครับ เห็นไหมมัดจำมาแล้วเห็นไหมครับแปดร้อยเห็นไหมครับนี่แหละครับว่า <laughs> ขออนุญาตไม่ปิดชื่อแล้วกันเนาะพี่เนาะไม่เป็นไรเนาะเออนะครับเป็นวิทยาทานนั้นเห็นไหมครับเนี่ยแคปไม่แบบนี้เห็นไหมครับนี่คือมิกเซอร์ของเรานี่เห็นไหมครับ เนี่ยพี่ชายเขาแคปมาแบบนี้เลยถามว่าอยู่ไหมถามว่าอะไรยังไงไหมแล้วก็โอนมัดจำได้เลยนะครับผมก็จะแจ้งไปประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันประมาณนี้ล็อตที่สองนะครับพอล็อตแรกนะวันเดียวหมดเลยเอาจริงๆครับล็อตแรกเนี่ยผมไปส่งมาวันเดียวหมดเลยจริงๆนะครับบอกแล้วว่า คือของมันต้องมีอ่ะเอาจริงๆคุณเป็นมือกีตาร์เนี่ยไม่มีถ้าคุณขี้เกียจยกตู้แอมไปเนี่ยมันต้องมี cab sim นะครับค่ายไหนก็ได้นะจริงๆแล้วนะนะผมแนะนำเลยมันโอ้โหมีไม่รู้กี่ร้อยกี่บันกี่พันแบรนด์นะครับแล้วแต่คุณเลยว่าคุณชอบค่ายไหนคุณอยากจะอุดหนุนอะไรกับใครยังไงแต่ก็แล้วแต่เนาะเออแต่ถ้าอุดหนุนกับผมเนี่ยคุณก็ถามได้ตลอดอีกแหละถูกปะเออมันเป็นธุรกิจเกี่ยวเนื่องกันนะครับบาง บางคนว่าเอ้ยซื้อคนอื่นได้ไหมก็ได้นะแต่เวลามาถามผมก็จะตอบช้าหน่อยแม่ <laughs> เราเล่นเราเล่นตอบได้หมดตอบได้หมดแต่บางทีเนี่ยยี่ห้ออื่นๆเนี่ยผมถ้าผมไม่เคยลองหรือผมไม่ชินเนี่ย ผมก็จะให้คำตอบที่ค่อนข้างจะไม่ชัดเจนเพราะว่าเราไม่เคยลองเราไม่เคยเอามารีวิวถูกปะแต่ถ้าเป็นยี่ห้อของพี่แม็กกี้เนี่ยผมเล่นกับมันจนแบบโอ้ทะลุปุโป่งอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สามารถจะบอกคุณได้หมดทุกเม็ดเลยว่าเออ sound เป็นแบบนี้ sound แบบนี้ควรเพิ่มเบสเพิ่มกลางเพิ่มแหลมอะไรเงี้ยเห็นไหมครับอ่าอันนี้คือให้คำแนะนำได้ตรงจุดเออไม่ใช่แนะนำไม่ได้คือแนะนำได้นะครับแต่ว่ามันจะไม่ตรงจุดแค่นั้นเอง อันนี้ไม่ได้ผ่าน CabSim นะอย่าไปฟังมันเลยแล้วกันนะฟังอันที่ผ่าน CabSim ดีกว่ามันจะเพราะกว่า อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับแตกตู้แอมนะครับไม่ได้ใช้ overdrive นะนี่ขนาดยังไม่ได้ใช้ overdrive ถ้าเกิดใช้ overdrive นี่มันโคตรเพราะเลยล่ะคุณเอาจริงนะครับผมจะผมจะปรับให้ดูเลยก็ได้อะ อ่ะเสียง clean นะครับเอาขอขอ overdrive หน่อย เป็น blue overdrive เห็นไหมนี่ครับนะ เพิ่มแหลมหน่อยก็ได้นะ อันนี้คือยังไม่ได้ใส่ delay นะอ่ะลองใส่ delay หน่อยใส่ delay หน่อยนะครับ อ่ะใส่ delay นิดนึงนะครับอ่ะมาดู เห็นปะโอ้โหเป็นไงใส่ reverb หน่อยอ่ะ เห็นไหมมันก้องแล้วมันก็นวลมากๆนี่แหละครับว่าทำไมจึงต้องมี CabSim นะเพราะมันสะดวกพูดง่ายๆจริงๆถามว่าใช้ CabSim อย่างที่ผมบอกนะใช้ในในเครื่องมันตรงเนี้ยนะครับที่หลายๆคนก็คือเอาแจ็ค สามจุดห้า มิลมาเสียบตรงนี้ถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะครับมันก็ได้แต่คุณลองคิดดูว่า ความสะดวกอ่ะคุณลองดูว่าถ้าเกิด อี คิว รวมของคุณน่ะถูกปะคุณก็ต้องไปปรับทีละอันทีละเสียงทีละ channel แต่ถ้า อี คิว เนี้ยมันเป็น อี คิว รวมคุณสามารถจะปรับได้แล้วก็ที่สำคัญคืออย่างที่ผมบอกไปเทคนิคโจรก็คือถ้าคุณเปิด volume ไว้แค่นี้ถ้ามือ mix รถของคุณหรือว่าเพลงเร็วคุณต้องการเพิ่มพลัง power เนี่ยเห็นไหมคำว่า level เห็นไหมครับตรงนี้คุณก็สามารถเพิ่มได้อีกนี่แหละครับนี่คือว่าทำไมมันจึงต้องมีแล้วมันมีแล้วมันคุ้มมาก ราคาแค่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ผมบอกได้เลยว่าคุณซื้อเอฟเฟกต์คุณซื้ออย่างอื่นกินเหล้าเมาไม้อะไรต่างๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุณเสียเยอะกว่านี้ อันเนี้ยมันตัวเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวช่วยชีวิตคุณเลยนะครับเหมือนเสื้อชูชีพเวลาเราจมน้ำเหมือนเสื้อชูชีพเลยทำให้คุณลอยนั่นเองอ่าทำให้คุณเป็นพระเอกนั่นเองนี่เนี่ยเห็นไหม ตัวนี้เลยนะครับผมแนะนำเลยราคาถูกๆอุดหนุนคนไทยกันไปอุดหนุนพี่แม็กกี้เข้าไปนะครับ ถ้าคุณถามว่าคุณไปสั่งกับพี่เขาได้ตรงได้ไหมได้ครับแต่มีแต่นะครับ คุณต้องรอคิวนานมากนานกว่าผมอีกนะครับแน่นอนครับผมนะ สั่งอันเดียวกับผมเนี่ยสั่งไปสิบ สิบก้อนเนี่ยคุณคิดดูว่าเขาจะเอาเงินอันไหนมากกว่ากันถูกป่ะเออเขาก็ต้องเอาเงินเยอะกว่าเพราะนั้นเขาก็ต้องผลิตให้ผมก่อนถูกป่ะเอออันนี้ก็พูดกันตามตรงถูกไหมครับเออนะครับเขาก็แน่นอนนะใครไม่อยากได้เงินก้อนล่ะถูกป่ะเออนะครับเขาก็ต้องผลิตให้ผมก่อนอยู่ดีไม่เปล่าหรอกครับนะไม่เกี่ยวหรอก นะครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคือผมทำกับพี่เขามาค่อนข้างจะนานแล้วนะครับนะช่วงหลังๆก็ ผมก็อาจจะแบบว่ารีวิวเอฟเฟกต์อื่นๆไปเยอะมากๆอะไรเนี่ยจนไม่ได้แบบว่าเอ้ยมีเวลาสานต่ออะไรอย่างนี้นะครับนะก็เลยเอ่อไม่ได้ไม่ได้ค่อยได้โปรโมทสักเท่าไหร่อันนี้ก็คือแบบว่าเออเรานะครับผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะอยากอยากช่วยเหลือคนนะครับทุกๆคนนะครับในยามนี้เนาะก็ต้องช่วยเหลือกันไปนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอีก item ที่ถูกๆแล้วก็สิ่งสำคัญคือช่วยเหลือพี่แม็กกี้เข้าไปด้วยอะไรอย่างนี้จริงๆเขาก็รวยอยู่แล้วล่ะ <laughs> นะเขารวยอยู่แล้วล่ะนะ <laughs> นะครับเปล่าหรอกนะครับคือหลายๆคนถามมาเยอะไงหลายๆคนถามมาเยอะมากๆผมก็เลยต้องสั่งแบบ คือออเดอร์มาเป็นแบบสิบ สิบตัวเลยอะนะครับนะต้องออเดอร์มาเยอะๆเพราะว่ามันไม่พอจริงๆนะครับ อ่ะโอเคนะครับจัดไปนะครับของมันต้องมีนะครับยังไงก็ต้องมีแหละนะครับ นะครับทักแชทมาได้นะครับอย่างคุณพี่เขาเลย อ่ะทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับแคปหน้าจอนะครับแล้วก็ทักไลน์มาแบบนี้นะครับนะวิธีการทักไลน์ก็คือนี่เลยครับ อ่าเข้าไปที่หน้าหลักของคุณแล้วก็กดไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็กดคำว่าค้นหา นะครับแล้วก็กดหมายเลขโทรศัพท์ กดให้ตรงกดให้ตรงนะพอดีผมดูจออยู่มันก็เลยกดไปตังเอ้ยไม่ตรงนะครับแล้วก็กดเบอร์ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ห้า ห้า หก แปด แปด แล้วก็กดตรงแว่นขยายนี่เห็นไหมครับคำว่า Jumbo Guitar Fire มันก็ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับอ่านี่ครับอันนี้ของผมเพิ่มตัวเองไงมันก็ไม่สามารถเพิ่มตัวเองได้ <laughs> นะครับอ่าแค่นี้เองครับคำว่า Jumbo Guitar Fire มันก็ขึ้นมาแล้วเห็นไหมอ่าพอมันขึ้นมาปุ๊บไม่ว่าคุณจะสั่งเอฟเฟกต์หรือสั่งสายกีตาร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับนะคุณก็เพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักแชทมาได้เลยนะครับผมเนี่ยรอตอบคุณอยู่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับคุยกับผมโดยตรงเลยพูดได้ง่ายเนาะเออนะครับไม่มีเก็บปลายทางนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับร้านผมเนี่ยค่อนข้างจะอ่าเขาเรียกอะไรซีเรียสกับคำว่าเก็บปลายทาง มันเหมือนไอ้ไอ้พวกเก็บปลายทางเนี่ยมันเหมือนกับการดูถูกอะ <laughs> จริงๆในความรู้สึกของผมนะอย่าดราม่าผมนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรวะเราเนี่ยเราทำโปรไฟล์ทำอะไรให้ชัดเจนขนาดเนี้ยคุณดูดิ โอ้โหการเก็บปลายทางเนี่ยมันหมายถึงว่ามันแสดงออกถึงว่าคุณไม่มั่นใจผมเลยอะไรประมาณเนี้ยจริงนะ เนี่ย เรามีคลิปเรามีอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายเนี่ยคุณเห็นไหม เพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องห่วงครับคุณเช็คเครดิตให้แบบว่าให้ดีก่อนแล้วค่อยโอนก็ได้เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมผมก็รีวิวอะไรของผมเนี่ยทุกวันทั้งวันเนี่ยเห็นไหม อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้หมายความว่าการดูถูกกันหรอกแต่ว่า ผมมีความรู้สึกว่าอย่างนั้นจริงๆนะครับ หมายว่าเอ้ยจะเก็บปลายทางได้ไหมคือประมาณว่าแบบ คือพูดได้ง่ายคือใช้ภาษาชั้นบ้านๆตรงๆก็คือ คือคือฉันไม่มั่นใจคุณว่าคุณจะส่งของหรือเปล่าเอ่อของมาแล้วฉันค่อยจ่ายตังค์อะไรประมาณเนี้ยเออความรู้สึกนะประมาณนั้นแหละเออเหมือนเราสั่งของออนไลน์อ่ะเอออยากสั่งอะไรกินสักอย่างใช่ไหม เราก็ต้องบอกเฮ้ยพี่มีเก็บแต่ปลายทางหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางทีถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดูโปรไฟล์หรือไม่รู้จักเขาเพราะฉะนั้นเนี่ย ควรจะดูโปรไฟล์ผมก่อนหรือดูช่องผมไปก่อนก็ได้นะครับรอให้คนอื่นเขาสั่งให้หมดก่อนแล้วคุณค่อยสั่งก็ได้ <laughs> เห็นนะอ่านะครับนะก็กระเซ้าเย้าแหย่กันไป แต่บอกได้เลยครับไม่มีโกงใครหรอกครับคนรุ่นนี้ไม่มีโกงครับผมนะฮะนะฮะเพราะว่ามันไม่มากพอเฮ้ยไม่ใช่ นะครับไม่โกงหรอกครับนะโกงหากินไม่ขึ้นนะครับเออเราซื่อสัตย์สุจริตและที่ผมมีทุกวันนี้ได้พอบอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากๆต่ออาชีพนี้และก็ชัดเจนด้วยนะครับใครที่จะมีปัญหากับผมเนี่ยมันน้อยมากนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ชัดเจนเวลาคุณซื้อของอะไรไปเนี่ยอย่างเช่นสมมติตัวนี้บอสตัวนี้อ่ะยังไม่มีเจ้าของเนี่ย มันมีรอยมันมีอะไรเนี่ยผมก็ต้องถ่ายให้คุณดูอยู่แล้วแล้วก็เราก็ต้องบอกอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญคือเราเนี่ย set up ให้ด้วยคุณไม่ต้องห่วงนี่นะครับอ่ะอย่างเช่นสมมตินี้มีรอยผมเห็นมีมีรอยตรงนี้อยู่เนี่ยเห็นไหมครับแถวๆเนี้ย นี่เห็นไหมครับคือเราต้องบอกหมดอะนะครับไม่รู้เลยว่าไม่รู้ว่าใครขายยังไงหรือใครเป็นยังไงนะแต่สำหรับผมเองแล้วเนี่ยผมต้องบอกให้หมดทุกเม็ด แล้วก็ที่สำคัญคือต้อง set up ให้ด้วยหลายๆคนซื้อเพราะว่าผม set up ให้เอาจริงๆผมถามมาแล้วพี่ซื้อผมเพราะอะไรโอ้ก็ดูรีวิวหนึ่งและดูรีวิวมั่นใจสองคือมีการ set up ให้ด้วยสามคือเรียกว่าอะไรเครดิตโปรไฟล์ระดับนี้นะครับโอนได้เลยไม่ต้องเก็บปลายทางนะครับเออประมาณนี้เนาะอ่าโอเคพูดยาวหน่อยแต่อร่อยแน่นอนนะครับก็รีวิวกันให้หายข้องใจกันไปนะสำหรับ CabSim ของมันต้องมีนะครับผมบอกได้เลยว่าของต้องมีทักแชท add ไลน์มาได้เลยนะกันนะครับนะรอล็อตต่อไป เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ใครรีบผ่านก่อนได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่รีบสั่งไว้นะครับก็ มัดจำได้เลยแปดร้อยบาทนะครับของมาผมจะ ทักแชทกลับไปหาคุณเองนะกันนะครับหรือติดตามได้ในเพจของ Jumbo Guitar Fire ก็ได้นะครับไปกดติดตามกันเยอะๆก็ได้นี่เดี๋ยวผมให้ดูเพจผมนี่ เห็นไหมครับจะเป็นหน้าตาของผมแบบนี้เลย หน้าตาถือกีตาร์แชมป์แล้วก็ถ้วยแชมป์อยู่เห็นไหมครับอ่านี่เข้าไปเลยครับจำว่า Jumbo Guitar Fire นะครับผู้ติดตามอาจจะไม่เยอะนะครับแต่เน้นความจริงใจผมบอกได้เลย <laughs> เห็นไหมช่วงนี้ผมจะเล่นเฟซเนี่ยเป็นหลักบ่อยเลยเพราะว่าเวลาผมเอารูปภาพหรือเอาอะไรไปลงที่ใน Facebook ส่วนตัว Facebook มันบล็อกผมมาแล้วครับคุณ <laughs> มันบล็อกผมผมขายดีจัดแต่มั่งอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะโอเคนี่ก็เป็นข้อมูลเพจของผมประมาณนี้แล้วกันเนาะอ่ะโอเคขายจริงส่งจริงชัวร์ล้านล้านเปอร์เซ็นต์อ่านี้อันนี้หน้า Facebook ผมเองเห็นไหมครับ อ่าผมก็จะมีร้านกีตาร์มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนั้นเนาะอ่ะโอเคจัดไป ขายจริงส่งจริงชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์จัดไปครับ